ยังเลยเนาะ
มา
บอกว่าบ่ลงบ่ลงนี่มา ลงกับลงโลเดี๋ยวนี้ห้วย มันมือสุดท้ายเป็นทหารเลย
ไปไปไป ม้วนแล้ว ครับผมจะมาจบคลิปด้วยว่ะ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย วันนี้นะครับเราจะพามาจุดบั้งไฟขนาด6 หุนครับพ่อแม่พี่น้องครับผมนี่ครับผมมื้อนี้เราก็มาหลายบั้งครับผม นี่อันนี้เป็นของสร้างติ๊กครับกำลังล่างฮูอยู่ครับ นี่ของน้องทอมครับผม น้องทอมนี่ก็ประมาณ จากเซนครับน้องทอมครับ
30 กว่า
30 กว่าเซนครับน้องทอมวันนี้
34
34 เซนครับ อันนี้ตอกมือครับพ่อแม่พี่น้องครับผมแต่ละท่านแต่ละคนครับผมนี่ของผมครับ27 เซนติเมตรครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมตอกมือครับ คุณครับพ่อแม่พี่น้องสุดยอดอีหลีครับผม อันนี้ก็อีกบั้งหนึ่งครับของผมครับบั้งนี้ บั้งของผมนี่ครับบั้งนี้ครับผมต่อให้น้องทอมครับพ่อแม่พี่น้องบั้งของผมบั้งนี้กับบั้งของน้องทอมบั้งนี้แข่งกันครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดแพ้ลงตมครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาดูครับผม วันนี้น้องทอมจะได้ลงตมครับผมพ่อแม่พี่น้องก่อนไปทหาร เอามาล้างหูครับผม
บ่ลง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 
นี่ครับผม แล้วก็รูสุดท้ายครับผม รูสุดท้ายนี้ <laughs> รูสุดท้ายนี้ใส่น้ำเยอะๆครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อว่า
ใจเย็น
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
แสดงว่าผ่านมันขาด
พารุด
รูสุดท้ายครับผมใส่น้ำเยอะๆครับผม ครับผมรูสุดท้ายใส่น้ำเยอะ
น้ำเสียได้ปะ อมน้ำปะวะ
ๆโอเคครับเรียบร้อยของผมครับพ่อแม่พี่น้อง พร้อมจวดครับ
ป๊าด บออกเลยจ้ะ
ของน้องทอมคือจะไม่ได้จุดแล้วครับวันนี้เพราะว่าผ้ามันคาครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ล้างหูบั้งไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับผมบั้งของน้องทอมมันไม้คากี่เดอยู่ครับไม้ล้างมันคากี่เดมันออกไม่ได้ครับเราจะร้อยจุดก่อนนะครับเพราะว่าน้องทอมเขาเข้าบ้านอยู่ ถ้าน้องทอมมาบ่ทันเราจะร้อยจุดก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้สร้างติ๊กทำอะไร
ว้าย
สร้างติ๊กนี่พร้อม
เอาบังไฟขึ้นห้านแล้วเนาะ
สร้างติ๊กพร้อมก่อนหมู่พ่อแม่พี่น้องครับผม
ไม่
มาพ่อแม่พี่น้องเขาสิเลี้ยงบนฮานให้เบิ่งสวยๆครับผม วันนี้ครับ
อ๋อเมียงมันห้านคือ
บั้งไฟของเราครับพ่อแม่พี่น้อง บั้งไฟตอกมือครับ โอ้โอ้ขึ้นโอ้ยเนาะ ยังบ่จูดอยู่จะขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องมันฟ้าวโพดครับ
ห้านติงได้ไว้มึง
นี่ผม แต่ละบั้งครับพ่อแม่พี่น้อง สวยๆงามๆทั้งนั้นครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะ สร้างติ๊กมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ มันใจอยู่วัง 80% ก็คักแล้ว
สร้างติ๊กมั่นใจอยู่ 80% นะครับสร้างติ๊กเฮา
ขึ้นเงียบดี
เมียบดีแฮนขึ้น
แม่น
นี่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง สีประมาณนี้นะเดี๋ยวจะหาแนวมามัดหางไว้ให้ครับผม
จริงละโอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวที่เหลือเนาะ
สิเชี่ยด้วยเนี่ย
โอ้ยยายจีเดี๋ยวมันไว้เด้ มันไฟไก่ไฟบ่ได้จวดแล้วเด้ โอเคครับพ่อพี่น้องก็รอดูตอนจุดนะครับ ว่าจะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับผม น้องทอมมาถึงพอดีครับผม สร้างติ๊กก็พุ่นครับไปนั่งจอบอยู่ในป่าอ้อยแล้วครับ สร้างติ๊กก็พร้อมแล้วครับผม เดี๋ยวจะพึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องรอน้องทอมก่อนนะครับ โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผม ต่อไปเราจะจุดบั้งนี้นะครับผมคือบั้งของสร้างติ๊กครับผมบั้งนี้แล้วก็จะมาบั้งนี้แล้วก็จะบั้งนี้บั้งนี้ครับผม แต่ว่าตอนนี้มาดูบั้งนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับผมมาพ่อพี่น้องมาดูกันครับผม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วขอให้ฝนดีครับ3 2 1ไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับผม
สวัสดีวะ
เห็นไหมครับ แนมซอยกันครับพ่อแม่พี่น้อง
ย่อยลงมาแล้ว
ย้อยลงมาครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับตากับพี่มันไม่หรอกโอ้ยย่อยจำดินนี่นะ
โอ้ยจำดินพี่น้อง
โอ
อยู่ไหนล่ะ
เอ้ยบอยบอย้
ยตายเบรกแม่
โอ้เบรกเบรกไป
เบรกเบรก
เบรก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 แล้วเบรกแล้วพี่น้องเบรกต่ำๆ
บ่เบรกบ่เบรกเอ้ยเบรกต่ำๆมา
โอ้ยเบรก
พี่น้องเบรกแล้วโอ้ย
เบรกตำนี้
เบรกแล้วเบา
โอ้ยเบาดียังดี
เบา พื้นล่าง
เป๊ะ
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 โอ
ชอบแบบ
โอ้้ย
ยยังขึ้นลากครับเนี่ย
28 วินาทีครับพ่อแม่พี่น้องบูของผมจะขึ้นไหมล่ะ
อ๋อ ไฟขึ้นลากเนี่ย
สงสัย
ก็มีอยู่สองมันมีอยู่สองหูเอง
เขาหางดีเลยดิ
ปาดพ่อแม่พี่น้อง บั้งไฟลากลงมาแล้วก็เปิดหัวเบา
เอ้ยน้องมึงเอาเนาะหันล้อหางยางดีเนาะ
เออเขาหางดีแล้ว
ลงสมนะใครแพ้วันนี้ลงตม
เดี๋ยวบ่เกี่ยวกับกูดิ
สร้างติ๊กบอกเกี่ยววะสั้น มาครับพ่อแม่พี่น้อง
เอามาเอานี่มา
โอเคครับพ่อแม่พี่น้องครับผมต่อไปจะเป็นบั้งของผมครับคือบั้งนี้นะครับบั้งอยู่มองนี่คือบั้งของน้องทอมเอาไปล้างหูแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเหลือแต่บั้งของผมสองบั้งบนฐานครับผม วันนี้แข่งกับน้องทอมไผ่แพ้ลงขี้ตมครับพ่อแม่พี่น้องของสร้างติ๊กบอกเกี่ยวครับของสร้างติ๊กเกิดมันจำดินครับจุดไปแล้วเมื่อกี้นี่มาดูบั้งฟางแดงครับผมบั้งของผมเนาะมาผมมาดูเบิงมาเบิงด้วยกันพี่น้องไป แนมสวยกันนะครับ
แม่นใช่
สร้างติ๊กพร้อมยังครับ
เอาแล้ว
พร้อมแล้วขอให้ผลดีครับ3 2 1ไปครับ ไปแล้ว เห็นไหมครับ
เห็น ตรงมาซื้อห้องนี่ละ
แนมไว้นะครับ
ลากคือเราหัวเสียบตอนนี้
โอ้ยหัวเสียบหัวเสียบ
หัวเสียบมาคักเลยเนี่ย
หมดควันนะครับ
หมดแล้วนี่หัวเสียบลงมานี่เดี๋ยวมานี่
เบิดแล้ว
เดี๋ยวละครับ เป๊ะแล้วครับผม18
เป๊ะ
วินาทีโอ้ย
วันนี้ไหนแข่งของกูเนาะ
พ่อแม่พี่น้องครับผม เมื่อกี้ครับพ่อแม่พี่น้องได้18 วินาทีครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะมันขึ้นข่อยครับผมมาดูบ้างต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับผม
จัดเลย
เอาน้องทอมพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วขอให้ฝนดีฟ้าดีครับ3 2 1ไปครับ ไหนล่ะ
เอาไปไปลูกไปไป
ว้าขาหูยอด
ไป
โอ้นิ่งนะวะ
ไหลดีป่ะครับ
ไป
ไหลอยู่
โอ้ไหลลงมาโอ้ไหลเร็วเลยวะ
ไหลอยู่ จังหวะผ่านละ ปล่อยควันแล้วปล่อยควันแล้วเอาปีนแล้วตีงกาแล้วตอนนี้
เบาไหมครับเบาไหม
หางควนวะหางขาดก็จะหางขาดวะนี่
บ่ขาดบ่ขาด
โอ้บ่ควันติดอยู่โอ้
แนมไว้ครับแนมไว้ครับตก
นี่ สิมาลงอยู่เฮานี่ละ
แนมไว้นะครับเบาไหมครับ
นี่หมุนหลุนคุณเผามาน้ำอยู่นี่ควันติดไว้นี่
ไหนครับไหนครับดูหน่อยครับ จางๆเนาะโอ้นี่ครับเห็นแล้วครับนี่ครับ
นี่ ไฟยังไม่ทันดับเลยนี่เด้อ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับไหลลงมาอยู่ครับ
ไฟไม่ทันดับไฟติดอีกนี่
ยังมีไฟครับพ่อพี่น้องดูไว้ครับในกล้องครับ
เบิ่งให้ดีเด้อเบิ่งให้ดีเด้อมันถูกบ้าง
ตกเลยครับพ่อพี่น้องดูไว้ครับผมดูไว้ ดูไว้ครับ
มอดเด้อไปมอดเด้อ
ไหนครับ ลงแล้วครับ
มอดเด้อ
สวัสดีครับนี่ครับเป๊ะโอ้ยลงแล้ว
มอดไปมอด
ตามมาดูครับตามมาดู ควันปุ๊บครับพ่อพี่น้องมาดูแล้วพี่น้อง โอ้ย ไฟมันลุกแล้ว โอ้ไม่ป่าอ้อยครับพ่อพี่น้องเลย วิ่งวิ่งวิ่งอีกวิ่งเถอะ
ตรงทางหรือตกฟ้าไว้
ทางบนต้นอ้อยครับผม โอ้ย
อหย่างวะ
เนี่ย มันเผาไม่หมดนะพี่น้องมีไฟลงมาด้วย
เอาก็เผาเบิดวะ
โอ้โหย
เอ้ามึงนี่คือเผาเบิด ออกมากลางทางออกมากลางทาง เหล็กจับเหล็กด้วยเนาะจับลวดด้วยเนาะ
นี่ครับ โอ้โห เหมือนจะเบาครับ มีไฟลงมาด้วยตลอดเลยครับ
หันเบรกซะ หันเบิดไฟแล้วก็สิเบาดีอยู่
โอ้ แมนถ้ามันหมดไฟอยู่สูงๆมันจะเบาดีนะครับพ่อพี่น้อง คิวกุ๊บ
เผาข้างหมดวะ เผาหัว
โอเคครับ ไปดูบ้างของผมต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
นี่แหละ ดี ได้46วิเด้อ
46 วิโอเคใครแพ้ลงตมไปดูกัน เมื่อกี้นี้ของน้องทอมก็ขึ้นไปแล้วบัตรลงมามีควันกับมีไฟลงมาด้วยเราแล่นหัวสั่นวิ่งวิ่งพี่น้องแล่นเนาะเมื่อกี้นี่ แล่นหัวตำกันไปดับไฟเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเลยโอ้ยบ่ไหวเลย สุดยอดอีหลีอย่ามันไหม้ป่าไว้เขา มาดูบ้างนี่กันครับผม นับไปครับนับหน่อยนับหน่อย
3 2 1ไป
สุดยอดว้ายเว้ยบอกสิได้ลงตมว่ะ
ไปอยู่ครับ เบาเบาเบา
พี่น้อง เว้ยบ่เบรกเลยวะ
เบาเบรกเบรก
บ่เบรกเลยวะ
เบรก
บ่เบรกเลยวะ
เบรกแล้ว
ติดไฟดิเฮ้ย
เบรกแล้วเบรกแล้วเบา
ติดไฟอยู่ดิ
เบาเบาไปไกลเว้ย
เอาใจเหรอ
ตกแล้ว เฮ้ยวางควันเมฟเมฟยังไม่ลงยังไม่ลงหวิดไปไผ่ เป๊ะ
30 วิ
ฮะ
30 วิ
30 วิบ่
ตาย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องครับผม
ยัง เสียด พี่น้องครับ
น้องทอมยังไงต้องลงน้ำครับพ่อพี่น้องคือน้องทอม
เดี๋ยวให้ซอยบ่
อ่ะ
เอาซอยบ่
สวย
เฮ้ยได้ปุ๋ยซอยมึงเนี่ยมานี่มานี่มานี่เบิ่งดูนี่อีปูแล้วเนี่ย
เดี๋ยว สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม
แม่นบ่น่ะ
มาเลย พ่อพี่น้องน้องทอมอยู่ไปทหารครับผมมาพี่น้อง
มาลงมาลงมาลง
แพ้ว่าแพ้กันลง
โอ้มันได้ลงกับลงหลุดยัง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม ไม่เอา
เดี๋ยว
ครับผม
บอกว่าบ่ลงบ่ลงโอ้ย
ยังเลยเนาะ
มา
บอกว่าบ่ลงบ่ลงนี่มา
ลงกับลงโลเดี๋ยวนี้ มันมือสุดท้ายเป็นทหารเลย
ไป หมุนม้วนแล้ว ครับผมจะมาจบคลิปด้วยว่ะ ทำ เอากีตมไปน้ำเลยท่อง
ไว้ปู
เอากีตมไปน้ำไหมเอากีตมไปน้ำไหม
สู้มาช่วยเลยเนาะ
เอากีตมไปน้ำไหมเว้ย ละ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหามึงไอ้พี่น้องเอ้ย
ไปน้ำไหม ทุ่มน้ำไหม
พอแล้วเอ้กัน โตโต
เห็นว่า เศร้าหัวนะ เอาเพื่อนมาเดี๋ยว ตายมาเดี๋ยวตาย
ครับผมพ่อพี่น้องครับผม เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่า สิมีคนเรียนไปบ่พี่น้อง ว่าสิเอาสร้างติ๊กลงน้ำ สร้างติ๊กบ่ลงครับผม น้องท่อมมาเลยครับ
ครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามช่องนะครับผมถ้ามีอีสานพาทินครับ
เดี๋ยว น้องทอม
อีสานสไตล์อินดี้ครับ
เดี๋ยวน้องทอม
เดี๋ยวอันนี้กับพี่สองเนี่ย
เดี๋ยวสร้างติ๊กมาเดี๋ยวก่อนผมพี่น้องครับมาเดี๋ยวก่อนสร้างติ๊กมาเดี๋ยวก่อน บอลงแบบ
ว่าอย่าง
มาเดี๋ยว
โอ้ย
บอ
โอ้ย
ลงบอ มาเดี๋ยวที่ถามเขาได้ใจเมื่อกี้นี่คือวะ เมื่อกี้นี่คือวะ
คือไหน
ว่าคือยังผิดกับเราเมื่อกี้เนี่ย
โอ้คืออยู่เด้
ถามความในใจ
บอกกูมาซอย
เดี๋ยวสร้างติ๊กคุณสึกว่าจังไดเมื่อกี้เนี่ย
กูซื้อว่าบอกนึงมันอีเหลนแก้ววิลีอยู่แล้วเดี๋ยวบังตาแล้ว
มันคือบ่มันคือบ่ รวมๆเราคือบ่
หันว่า จังได้มีกะจิว่าคืออยู่
คือบ่ครับตากล้องคือบ่ครับเมื่อกี้นี่
พอเบิ่งส่ง
คือเบิ่งออกบ่
เบิ่งบอกท่อมมันจริงจังครับ แต่
ว้ายหาเว้ยกูจริงจัง
เห็นในการว่าแล้ว อีเหลนนี่เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
แม่นเห็นเป็นยังไงครับแม่นเมื่อกี้ครับผมความรู้สึก
บ่เพิ่นนี่บ่รู้จักเพิ่นนี่เก็บอย่างเดียว
บ่ตายบ่ตกมาเนี่ย
เก็บของอย่างเดียวสร้าง
ครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ผมมาสิแกล้งสร้างตีครับผม <laughs> มันกับบ่เนียนก็ยังคลิปพื้นพี่น้องคลิปพื้นเนี่ยเขาแกล้งเนียนคลิปพี่น้องเลยว่าแกล้งมีเลี้ยงมีหยังกันเนาะบัดทีนี้มาเฮ็ดคลิปนี้สร้างตีเข้า บ่นี่แล้วครับพี่น้องแบบว่าบ่เนียนว่าซั่นครับผมกะสิ
มันเนียนนะมันเนียน
ต้องแก้มือไหมครับพี่น้องต้องเนียนกว่านี้ครับผมคลิปต่อไป
แต่ว่าบ่เนียนก็เก็บเสียอยู่ครับเมื่อกี้
เก็บ
โอ้น้องเขียวเรียนแล้ว
เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็มีประมาณแค่นี้ครับผมจุดบั้งไฟตามอีสานบ้านเฮากับแกงพิธีครับผม ขออนุญาตขออภัยนะครับหากมีคำใดที่บ่เหมาะสมที่มันบ่มวนปากมวนหูครับพี่น้องครับผมขอลาไปซ้ำนี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบายไป
ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
เป็นยังไง
บ่ต้องสิ
เป็นยังไง
เกือบแล้วแต่